สวัสดีครับ ตัวแทนเอเชียประกันภัยและผู้ที่ต้องการศึกษาเรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับวินาศภัยทุกๆท่านเลยนะครับ ผมคมกิจเอเชียอีซี่สามสี่เก้าจากเอเชียประกันภัย เจ้าของเว็บไซต์ KC insure ดอท คอม วันนี้ผมจะมาแนะนำแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับประกันภาคบังคับนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าพรบนั่นเอง ว่ามีความคุ้มครองยังไง แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดความรู้ในเรื่องประกันวินาศภัยต่างๆได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับประกันภาคบังคับ หรือที่เราเรียกว่าพรบ พรบนะครับ ย่อมาจากอะไร ย่อมาจากพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ที่บังคับเอาไว้ว่ารถทุกคันต้องทำพรบตามที่กฎหมายกำหนด ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะรถตู้หกล้อสิบล้อ หรือแม้กระทั่งรถอีแตนนะครับ ถ้ารถคันไหนไม่ทำพรบ มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะครับ ซึ่งมีโทษค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับ พรบจะคุ้มครองคนนะครับ ไม่คุ้มครองทรัพย์สินครับ ง่ายๆครับ คือซ่อมคนไม่ซ่อมรถนั่นเอง สมมุติว่าขับไปชนเสาไฟหัก พรบไม่ได้คุ้มครองเสาไฟนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต อ่า อันนี้แหละครับ คุ้มครอง แล้วคุ้มครองใครบ้าง คุ้มครองผู้ขับขี่ ผู้โดยสาร คนเดินถนน คนที่อยู่ในรถ แล้วก็นอกรถครับ รถแต่ละประเภทเบี้ยไม่เท่ากัน แต่ว่าความคุ้มครองหลักๆแล้วเท่ากัน ปัจจุบันรถที่ไม่ทำพรบต่อภาษีไม่ได้นะครับ ต้องมาซื้อพรบก่อน อ่า ซื้อที่ไหนครับ ก็ต้องเป็นเอเชียประกันภัย ถูกไหมครับ และพรบนะครับ คุ้มครองสูงสุดไม่เกิน สองแสนสี่พัน บาทต่อคนครับ มาดูตารางความคุ้มครองพรบกันครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ผมขอแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ เพื่อขยายออกมาให้ทุกๆท่านนะครับ ได้เข้าใจแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ มาดูส่วนที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ กรมธรรม์ประกันภัยเลขที่ ตรงนี้จะเป็นเลขที่กรมธรรม์ของเรา เวลาเกิดเหตุก็นำหมายเลขกรมธรรม์นี้นะครับ ใช้เป็นข้อมูลติดต่อบริษัท เพื่อให้บริษัทประกันมาดูแลรถที่เอาประกันภัยเอาไว้นะครับ รายการที่หนึ่ง ผู้เอาประกันภัย รายการที่หนึ่งนี้ก็จะระบุเอาไว้นะครับว่า อาจจะเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือว่าผู้ครอบครองรถนะครับง่ายๆครับข้อมูลของผู้เอาประกันภัยนั่นเอง ด้านขวาครับกรมธรรม์นี้จะระบุเอาไว้ว่าประเทศไทย ดังนั้น ขับออกนอกประเทศแล้วไปเกิดอุบัติเหตุไม่คุ้มครองนะครับ ไม่คุ้มครอง รายการที่สองระยะเวลาเอาประกันภัย ตามตัวอย่างคือวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเริ่มคุ้มครองตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ น นะครับจนถึง วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิ้นสุด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ รายการที่สามครับ รถที่เอาประกันภัย ก็จะระบุเอาไว้รถยี่ห้ออะไรเลขทะเบียนอะไรเลขตัวถังอะไรนะครับบรรทุกหรือว่านั่งส่วนบุคคล น้ำหนักเท่าไหร่นะครับเป็นข้อมูลตัวรถนั่นเอง ต่อไปมาดูส่วนที่สองกันครับ มาดูรายการที่สี่ครับ จำนวนเงินคุ้มครองผู้ประสบภัย วงเล็บหนึ่งครับ ห้าหมื่น บาทต่อคนสำหรับความเสียหายต่อร่างกายหรืออนามัยหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับอาจจะขาหักแขนหัก ต้องใช้เวลาพักฟื้นก็ส่งผลให้เราทำงานไม่ได้ถูกไหมครับทำให้ขาดรายได้ ก็สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้แต่ว่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ วงเล็บที่สองครับ สองแสน บาทต่อหนึ่งคน สำหรับการสูญเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะ ทุกพลภาพถาวร ก็หมายถึงสูญเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่สืบเนื่องมาจากการขับรถหรือ นั่งอยู่บนรถ หรือ โดนรถขับมาชน ทำให้เสียชีวิต นะครับหรืออาจจะแขนขาดขาขาดจนทำให้พิการถาวร อ่านะครับพรบก็ให้ความคุ้มครองสูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาท มาดูวงเล็บสามกันครับ วงเล็บสามระบุเอาไว้ว่า สองร้อย บาทต่อวัน รวมกันไม่เกิน ยี่สิบ วันสำหรับการชดเชยรายวันกรณีเข้ารักษาพยาบาลในฐานะคนไข้ใน ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องเข้ารักษาในฐานะผู้ป่วยในพรบก็จะชดเชยรายวันให้วันละสองร้อยบาท แต่ไม่เกินยี่สิบวันนะครับนั่นก็หมายถึงไม่เกิน สี่พัน บาท อ่านะครับ รวมทั้งหมดไม่เกินห้าล้านบาทสำหรับรถที่ไม่เกินเจ็ดที่นั่ง และไม่เกินสิบล้านบาทสำหรับรถที่เกินเจ็ดที่นั่งขึ้นไป ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ ตามผมมานะครับรายการที่ห้าครับ จำนวนเงินค่าเสียหายเบื้องต้น ระบุเอาไว้ว่า ความเสียหายไม่เกิน สามหมื่น บาท ต่อหนึ่งคน หรือตามที่กฎหมายกำหนด ก็หมายถึงผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายประมาท หรือเป็นฝ่ายผิดนั่นเองครับ ถ้าคนขับเป็นฝ่ายผิด ก็จะมีค่ารักษาพยาบาลให้ ไม่เกิน สามหมื่น บาทเท่านั้นครับ ย้ำนะครับ เฉพาะคนขับเท่านั้น ถ้าคนขับเป็นฝ่ายผิด ก็จะมีค่ารักษาพยาบาลให้ไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ถ้าอุบัติเหตุนั้นทำให้สูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพ ก็คือสมมติว่าขาขาด แขนขาด จนทำให้พิการ พรบก็จ่ายไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทครับ หรือว่าอุบัติเหตุนั้นทำให้เสียชีวิต พรบก็ให้ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทเช่นกัน รวมกันแล้วไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สูงสุดไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาท สำหรับค่าเสียหายเบื้องต้น อย่างเช่นรักษาตัวมาแล้ว สามหมื่น บาท ต่อมาไม่นานครับ ก็เสียชีวิต ก็จะได้เพิ่มอีก สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ผมขอขยายความนิดนึงนะครับในหัวข้อนี้สำหรับค่าเสียหายเบื้องต้น จะได้รับในกรณีใดบ้าง ถ้าโดนรถที่ไม่มีประกันมาชนแล้วคู่กรณีไม่จ่าย หรือโดนชนแล้วหนี หรือไม่รู้ว่าใครชน หรือเป็นรถที่ได้รับการยกเว้นที่ไม่ต้องทำพรบมาชน ก็สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเบื้องต้นได้นะครับ ผมเชื่อว่าข้อมูลตรงนี้หลายๆท่านยังไม่ทราบมาก่อน ถ้าเราโดนรถชน หรือโดนชนแล้วหนี หรือไม่รู้ว่าใครชน ไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องกับใคร ใช่ไหมครับ ต่อไปนี้ถ้าเราพบเห็นหรือว่าประสบเองนะครับ อย่าลืมนะครับ เรียกร้องได้ อย่างแรกเลย ให้ไปแจ้งความเอาไว้ก่อน นำใบแจ้งความพร้อมกับใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลนะครับ ไปเรียกร้องค่าเสียหายเบื้องต้นได้ที่คปภ.คปภ.จะมีกองทุนนี้อยู่ หรือว่าโทรไปสอบถามได้ที่ หนึ่งหนึ่งแปดหก นะครับ เอาละครับ มาต่อกันเลยครับ กับรายการที่หกครับ รายการที่หกนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเบี้ยของรถคันนี้นะครับ ตามตัวอย่างคือคันนี้เป็นรถกระบะ เบี้ยประกันภัย เก้าร้อย บาท อากรสแตมป์ สี่ บาท ภาษี หกสิบสามบาท ยี่สิบแปด สตางค์ รวมทั้งหมดเป็น เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ เป็นเบี้ยที่เจ้าของรถต้องจ่ายต่อปี อ่า นะครับ รายการที่เจ็ดครับ ก็จะถูกระบุเอาไว้ว่า ใช้สำหรับส่วนบุคคล ไม่ใช่รับจ้างหรือว่าให้เช่า ก็จะระบุการใช้รถนะครับในหัวข้อที่เจ็ด อาจจะมีคำถามว่าแล้วสมมุติว่าถ้านำรถคันนี้ไปรับจ้างหรือว่าให้เช่าแล้วไปเกิดอุบัติเหตุล่ะ พรบคุ้มครองหรือเปล่า คำตอบคือคุ้มครองครับ แต่ต้องเสียเบี้ยเพิ่มเท่ากับเบี้ยรถรับจ้าง และเสียค่าปรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะว่าใช้รถผิดเงื่อนไขนั่นเอง ถ้ารถกระบะคันนี้ใช้ในการรับจ้างหรือให้เช่าปกติต้องเสียเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ส่วนด้านล่างครับ ก็จะระบุเอาไว้ว่า ตัวแทนหรือว่าโบรกเกอร์เป็นใคร ใบอนุญาตเลขที่เท่าไหร่ วันทำสัญญาทำกรมธรรม์วันที่เท่าไหร่ ตามตัวอย่างก็คือวันเดียวกันครับ วันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ทางเอเชียประกันภัยนะครับ มีระบบที่ให้ตัวแทนสามารถคีย์กรมธรรม์แล้วก็ส่งมอบกรมธรรม์ให้กับลูกค้าได้ในทันทีเลยนะครับ มันก็เลยเป็นวันเดียวกันนะครับ ส่วนที่สามครับ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นลายเซ็นกรรมการแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจครับ ด้านล่างสุดเลย ส่วนนี้ก็สามารถที่จะฉีกได้นะครับ เพื่อนำไปต่อภาษี ก็จะระบุข้อมูลตัวรถ ทะเบียนอะไร เลขตัวถังอะไร เลขที่กรมธรรม์เลขที่เท่าไหร่ และก็สามารถที่จะใช้สำหรับจดทะเบียนรถใหม่ได้อีกด้วยนะครับ อ่า เป็นไงครับ หมดไปแล้วครับสำหรับข้อมูลต่างๆที่ระบุเอาไว้ ต่อไปมาดูราคาเบี้ยพรบ รถแต่ละประเภทนะครับ ราคาเบี้ยพรบเนี่ยจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ในการใช้รถว่าใช้เป็นส่วนบุคคลหรือว่าใช้รับจ้าง ขึ้นอยู่กับขนาดเครื่องยนต์ด้วยครับ ยกตัวอย่างที่เจอกันบ่อยๆนะครับ รถเก๋งเบี้ยอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้าบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ รถกระบะ เก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดสตางค์ รถตู้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับ ทีนี้ ก็มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับพรบให้จำง่ายๆครับ มีเพียงแค่สี่ข้อเท่านั้นครับ ข้อที่หนึ่งครับ ผู้ขับขี่ เป็นฝ่ายประมาทหรือว่าเป็นฝ่ายผิดครับ พรบจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ไม่เกิน สามหมื่น บาทครับ สองครับ ผู้ขับขี่เป็นฝ่ายประมาท นะครับ หรือว่าเป็นฝ่ายผิด แล้วเกิดเสียชีวิตนะครับ หรือว่าสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวร พรบจ่ายไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทครับ หัวข้อที่สามครับ ผู้โดยสารและบุคคลภายนอก นะครับพรบก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ต่อคนนะครับ สี่ครับผู้โดยสารและบุคคลภายนอกเสียชีวิต หรือสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถาวรพรบก็จ่ายสูงสุดไม่เกิน สองแสนสี่พัน บาทต่อคนครับ ง่ายๆครับเราก็แยกเป็นสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งก็คือผู้ขับขี่ส่วนที่สองก็คือผู้โดยสารกับบุคคลภายนอกถ้าสมมติว่าผู้ขับขี่เป็นฝ่ายถูกล่ะนะครับก็จะเข้าเงื่อนไขหัวข้อที่สามกับหัวข้อที่สี่ครับคือค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน ห้าหมื่น ถ้าเสียชีวิต รับไม่เกิน สองแสนสี่พัน บาทครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแบ่งปันความรู้เรื่องพรบ ผมหวังว่าหลายๆท่านคงได้ประโยชน์จากการแบ่งปันในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผม คมกิจเอเชียอีซี่สามสี่เก้าจากเอเชียประกันภัยขอลาไปก่อนนะครับขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ